ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจักรบุ๋มเชิญยิ้มนะครับก็เป็นตัวแทนของมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับผมนะฮะ ได้รับการท้าทามจากน้องเข้ม
ครับ
น้องเข้มก็มีน้ำใจนะครับเอาของนะครับเพื่อจะไปแจกจ่ายให้กับพี่น้อง
ที่กำลังประสบภัยน้ำท่วมอยู่ตอนนี้ครับ
โอ้โหนี่คือน้ำใจของน้องเข้มนะครับวันนี้ผมนะครับจักรบุ๋มเชิญยิ้มแล้วก็มูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับโดยท่านดร.รัตนาสมสกุลรุ่งเรืองก็ต้องขอกราบขอบพระคุณในน้ำใจของน้องเข้มในครั้งนี้ด้วย นะครับผมแล้วก็มีสิ่งหนึ่งประการใดที่จะให้มูลนิธิร่วมกตัญญูรับใช้ยินดีบอกได้เลยครับผม
ครับ
พี่ท็อปพี่ไทยฝากขอบคุณกันด้วยครับผม
ขอบคุณครับ
แล้วเข้มมีอะไรฝากบอกกับพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยตอนนี้ไหมครับ
เข้มก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งกำลังใจนะครับผมหนึ่งกำลังใจดีๆที่มาจากนี่ก็มาจากแฟนคลับทุกคนร่วมกันบริจาคเข้ามาแล้วก็จนได้สิ่งของพวกนี้
ครับ โอ้เยี่ยม
เพื่อที่จะไปมอบให้กับผู้ที่กำลังประสบภัยน้ำท่วมในตอนนี้นะครับผมก็อยากจะส่งกำลังใจไปให้ทุกท่านครับ
ครับผม ครับผมนี่ครับน้ำใจคนไทยไม่หายไปไหนนะครับยิ่งเป็นน้ำใจจากพระเอกหน้าตาดีๆหล่อๆแบบนี้ยิ่งควรจะรับเลยนะครับขอบคุณน้องเข้มนะครับผมจากร่วมกตัญญูครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
น่ารักที่สุดเลย
ขอบคุณนะครับผมเด็กๆในบ้านทุกคนเลยนะครับผมในการระดมทุนกันช่วยกันทำบุญก็ขอให้บุญกุศลครั้งนี้นะครับผมได้ไปถึงทุกคนอย่างอิ่มบุญกันทุกคนเลยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยไว้เรามาเจอกันนะครับ